สวัสดีค่ะ อยู่กับหญิงในช่องฟามฝรั่งเศสค่ะ วันนี้เราจะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตแช่แข็งกัน เมื่อเช้าหญิงเห็นเขาเอาโบชัวมาหยอดไว้หน้าบ้านก็จะมีหลายซุปเปอร์มาร์เก็ตเลย ชื่อปิก้า ปิก้านี่เขาจะขายของแช่แข็ง หญิงก็เลยเข้าไปดูในเว็บไซต์ แล้วก็มีอาหารไทยขายด้วยเพื่อนๆ หญิงก็เลยอยากจะไปลองดูซิว่าจะมีอาหารไทยขายจริงไหม รสชาติหน้าตาราคาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะว่ามีจริงหรือเปล่า ไปดูเลย ถึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ อันนี้มีของจีนของเวียดนาม เป็นพวกผักต่างๆ ผักแช่แข็งต่างๆ ข้าวโพงข้าวโพด เนื้อไก่ขาไก่แช่แข็งมีหมดเลย เจอแล้วทุกคน เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ้าวมีขนมต้ม เอเดนอ่ะถือไว้ให้ลูกแม่ลูก อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรไม่รู้ อันนี้ข้าวซอย อ้าวเจอแล้วข้าวเหนียวมะม่วง ได้มาแล้วออกมาแล้ว แต่ว่าหญิงจะไม่ได้ซื้อทุกสิ่งอย่างนะคะ เพราะมันก็มีเยอะพอสมควร ร้านเขาสะอาดนะ ร้านเขาทำความสะอาดดีมากเลย แล้วก็น่าเดิน คนที่ไม่มีถุงเขาก็มีถุงขายถุงแบบเก็บของแช่แข็ง ค่ะเมื่อกี้ก็ได้อาหารมาเยอะแยะเลย ก็กะว่าจะเอาอิ่มเลยทีเดียว แต่ไม่รู้จะอิ่มไหมนะ เดี๋ยวต้องลองไปชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไง มีหลายกล่องเหมือนกันที่เป็นอาหารไทย แล้วก็มีขนมหวานด้วย ขนมหวานที่เห็นเตะตาเลยก็มีขนมต้ม แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง อาหารจานหลักเนี่ยก็มีเป็นประเภทเส้น แล้วก็เป็นข้าวก็มี อยากจะลองอะไรที่มันเป็นแบบ signature ของชาติเราก็คือผัดไทย เดี๋ยวเราต้องไปรุ้นกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง จริงๆปิก้านี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่หญิงชอบนะ เพราะว่าเวลามีเทศกาลอย่างเราจะจัดวันเกิดหรือว่าช่วงเทศกาลคริสต์มาสอะไรเงี้ย หญิงก็ชอบมาซื้อพวกของของทานเล่นหรือพวกขนมที่เราไม่ต้องทำมา แล้วมันรสชาติดีนะ หญิงว่ารสชาติมันดีราคามันก็อาจจะสูงกว่ากว่าร้านทั่วไปนิดนึง แต่ว่าถ้าพูดถึงกับคุณภาพกับรสชาติแล้วเนี่ยหญิงจะแนะนำเลยนะ มาแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นบาเก็ตขนาดเล็กนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่ในเตาตอนเช้าได้เลย เผื่อตอนเช้าเราขี้เกียจเดินออกไปร้านขนมปังเราก็ใส่เตาอบได้เลยง่ายดี อันนี้ก็ขนมปัง ขนมปังกรอบแท่งกรอบๆเคี้ยวเล่น ก็กินง่ายดี ครัวซองเหมือนเดิม ไว้ทานตอนเช้า เป็นข้าวกับไก่ ลองดูหน้าหน้าตาดีหน้าตาดี อันนี้เทรีน่าจะกินได้ บูเลตเนื้อใส่เตาอบ แล้วกินกับสปาเกตตี้ก็อร่อยมาก อันนี้เด็ก request มาจ้า มิลเชคใส่ทุกอย่างลงไปปั่น สะดวกสบายง่ายอีกแล้ว พระเอกของเรา ดาดา ผัดไทย อันนี้คลาสสิกนะ ไม่ลองไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องไปลองดูรสชาติกัน เท่าที่เห็น หน้าตาดี แพ็กเกจดี ทุกอย่างดี เหมาะแก่การหยิบจับ เหมาะแก่การจ่ายเงิน ต่อไปค่ะ เส้นผัดกุ้งใส่พริกแกงแดงเนี่ย รสชาติจะเป็นยังไง อย่างหนึ่งที่สงสัยแล้วก็อยากชิมมากๆเลยคือนี่ ขนมต้มบ้านเรา ดูว่ารสชาติจะโอเคไหม เหลือดีกว่าค่ะจ้าข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้สองยูโรนะ ก็ประมาณเกือบเกือบแปดสิบบาท ก็ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ แต่ว่ายังไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เหลือดีกว่าค่ะ เราซื้อมาเผื่อเลย แม่โนอาเอเดน อืม ดูซิว่ารสชาติทั้งหมดนี้จะเป็นยังไง เราต้องไปชิมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากผัดไทยก่อน หิว กลิ่นมาอยู่ กลิ่นได้ อันนี้มาแบบ มาแบบว่าเป็น เป็นเส้นอยู่ข้างในเลย คิดว่าจะมาเป็นกล่องมาเป็นเส้นเลย ดูแข็งๆมาอย่างนี้เลยจ้ะ หกนาทีไฟเก้าร้อยเหมือนกัน เดี๋ยวดูออกมาว่ารสชาติจะเป็นยังไง หลบหน่อย คุยกับกล้อง กล้องหลบหน่อย เดี๋ยวมาชิมผัดไทยกันก่อนเนาะ ผัดไทยไก่ Tu goûter? C'est poulet, hein? Un peu?
C'est quoi, c'est Picard?
Oui, c'est Picard là. อีกคำหนึ่ง งงรสชาติอยู่ รสชาติกลางๆ รสชาติแบบ ต่างชาติได้ แต่คนไทยก็ยังขาดความเข้มข้นอยู่ ถ้าเราไปปรุงเพิ่มนะก็อาจจะโอเคเป็นรสชาติเรา แต่ว่าโอเคแหละเราไม่ต้องทำ เจ็ดนาทีเราใส่ไมโครเวฟแล้วกินได้เลย อันนี้เทียรีกินไม่ได้ เพราะว่ามีกุ้ง กินเหมือนพริกแกงแดงบ้านเราอะ หอมๆ แต่หอมแบบไม่ใช่แบบหอมฉุน <laughs> การหั่นทุกอย่างดูมีระเบียบ อืม อันนี้อร่อย อร่อยเลย อร่อย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยเลยแหละ อืม อันนี้อร่อยเลยชอบเลย จริงจัง ขอกินจริงจัง อันนี้อร่อยมาก เส้นดี ซอสดี กุ้งก็ดี กุ้งก็ได้อยู่ ตีเลขกลมๆก็จานละห้ายูโรอร่อยนะ อันนี้แนะนำ ผัดหมี่พริกแกงแดง เออ ของหวานมาแล้วจ้า อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วง หน้าตาดีมาก กลิ่นหอมมาก ชิม ชิมข้าวเหนียวมูนก่อน หอมมาก อืม เหมือนเลย ดีเลย อร่อย อืม มะม่วงหวาน อืม เข้ากันเลย ได้เลย ดีเลย สองยูโร ประมาณเจ็ดสิบกว่าบาท ดีเลยแหละ ขนมต้ม นุ่ม ร้อน มันมะพร้าว หอม ดี ได้เลยกินคู่กับกาแฟ อืม อร่อย กาแฟต้องมา กาแฟต้องมา ใช่ เราต้องกาแฟต้องมา เราก็ชิมกันไปหมดแล้วสำหรับอาหารไทยแช่แข็งที่ขายอยู่ที่ฝรั่งเศสนี้ ผัดไทย บะหมี่ผัดพริกแกงกุ้ง ขนมต้ม แล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วง มันก็โอเคนะ มันก็ได้ ขนมหวานอร่อยมาก ส่วนอาหารเนี่ยก็หญิงว่ามันทานได้นะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับราคา แล้วก็เวลาที่เราไม่ต้องทำเองแบบแบบรีบๆกินแบบง่ายๆนี่ได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้อร่อยเลยก็ให้ถูกใจก็ต้องทำเอาเองนะคะ สำหรับใครที่มาฝรั่งเศสแล้วนึกอยากทานอาหารไทยก็ เชิญได้เลยนะคะที่ปิก้ามีอาหารไทยขาย รสชาติโอเคสำหรับวันนี้ก็อิ่มแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเป็นกำลังใจให้กันทำคลิปต่อๆไปนะคะ หญิงก็จะขอตัวไปจิบกาแฟให้หมดแล้วก็ไปทำความสะอาดในครัวต่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ